สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ติดตามรบกวนช่วยกดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์ให้กับ community ในช่องผมหน่อยนะครับ ให้มันมี การ active ขึ้นมานิดนึงนะ โอเค ก็ ผ่านไปแล้วสำหรับวันจันทร์นะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบสี่ นะวันวาเลนไทน์นะครับเอ่อเรามาดูทองกันต่อนะครับ ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนได้บ้าง มาเดากัน อ่ะจากที่เราวิเคราะห์ไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับเส้นมันเยอะนะมันดูยากอันนี้ผมลบไปบ้างแล้วนะครับ ก็คือผมบอกว่าเขาจะเล่นกับโซนนี้เนาะ อ่าตอนนี้เขาแย่มาเนี่ยในโซนนี้มันจะมีแรงซื้อเหลืออยู่อย่างที่บอกก็คือตรงนี้มันมีแรงซื้อเยอะมีคำสั่งซื้อเยอะนะครับ ฉะนั้นกราฟก็จะดีดกลับไปนะครับกราฟ day วันนี้ดีดกลับไปนะฮะแต่ในมุมมองของผมนะครับอ่าขึ้นได้แต่ยังยังไม่ได้ confirm ว่าจะขึ้นจริงๆนะขึ้นได้แต่ไม่ได้ confirm ว่าจะขึ้นนะครับ อ่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นอ่าอย่างแรก ดูอ่าอันนี้ก่อน เดือนก่อนนะครับ เป็นเเยอะอยู่ดีปัดโทนะครับ อ่าเดือนเนี่ยครับ ถ้าถ้าดูแล้วนี่ก็คือมันเป็นการปรับฐานของของแท่งเดือนนะครับ ก็คืออยู่ใน sideway เนาะก็คือแดงกับม่วงนี้นะครับ sideway นะครับ ผมไม่ได้พามาดูกราฟเดือนนานแล้วเนาะอ่าก็คือแบบนี้เนาะ อ่าแบบนี้อ่าเราจะเห็นว่ามันมีการเบรกแนวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ มาหาแนวนี้แหละนะครับ แนวพันหก นะครับ เราก็ทำ higher higher low นะครับอ่า higher low ก็คืออันนี้นี่ low นี่ low ที่สูงกว่าอ่าฉะนั้นการผลักกราฟกลับขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสนะครับในเดือนนี้วันนี้วันที่สิบสี่แล้วถูกไหมครึ่งเดือนแล้ว ฉะนั้นถ้าเขาจะกลับไปเป็นเขียว หรือ หรือเป็นแบบนี้ หรือเป็น doji หรือเป็นแบบนี้นะครับเขาก็ต้องใช้เวลาอีกตั้งสิบวันสิบสี่วันนะครับ ฉะนั้นมันมีเวลาให้เขา เคลียร์ออเดอร์ buy ของรายย่อยก่อนนะครับทีเนี้ยก็จะเคลียร์ถึงไหนนะครับ จากที่เราเห็นเนี่ยอดีตมันบอกมาแล้วนะครับ ว่าเวลาเขาเคลียร์ออเดอร์เนี่ยสมมติว่าราคาตรงนี้นะครับมันมีคำสั่งขายอยู่เห็นไหมเขาเคลียร์ออเดอร์ขายแต่แล้วก็เปิดคำสั่งขายของตัวเองลงมานะครับถึงไหนก็ถึงแนวนี้ครับที่ผมตั้งเตือนไว้นะครับก็คือถึงเจ็ดแปดหก อ่าถึงเจ็ดแปดหกหมายความว่าในเดือนนี้ครับก่อนที่มันจะกลับขึ้นไปเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นแท่งแบบนี้หรือเปล่าหรือแบบนี้นะแต่อันนี้คือก็น่าสนใจนะถ้ามันเป็นแท่งคู่ที่เสมอกันเนี่ยมันอาจจะลงมาได้อีกแล้วก็ทำ new low อย่างที่ผมคาดการณ์ไว้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับก็คือเมื่อเขาเดินมาเดินทางมาถึงแนวทำกำไรโซนนี้นะครับเขาก็จะเริ่มทำกำไรนะครับเกิด new low ขึ้นมานะครับ เมื่อเมื่อมีการซื้ออีกนะครับเก็บของเพื่อไปขายอีกเนี่ยเมื่อมาถึงโซนนี้ครับเขาก็ขายทำกำไรเป็น new low อีกนะ เช่นเดียวกันรอบนี้ที่ขึ้นไปนะครับพอถึงโซนนี้ปุ๊บเขาก็ขายทำกำไรฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็น new low อีกไม่รู้เดาเดาเอาอ่า new low new low นี้จะมาอยู่ไหนก็มาอยู่โซนนี้อีกครับ นะครับโซน แถวพันหกนะครับฉะนั้นถ้าใครเล่น time frame ใหญ่ก็ผมแนะนำให้รอแถวโซนพันหกได้นะครับตั้ง pending ไว้เลยนะครับ แล้วก็ ใครที่เล่นเป็น day trade ก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาเดากันนะครับ อ่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเขาจะลงมาโซนพันหกเนี่ยมันจะติด trend line ตรงนี้เนาะก็คือแนวสีม่วงนี่แหละอ่าเราก็จะเห็นว่าแนวสีม่วงอ่ะมันมีการ ดีดกลับนะครับ ก็คือมีคำสั่ง buy อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ โซนด้านล่างนี้นะครับโซนด้านล่างนี้ก็จะเป็นโซนหลอกกินหลอกแดกนั่นเองนะครับฉะนั้น การเข้า buy ในแนวสีม่วงก็จะถือสั้นๆก่อนนะครับรอให้เขาพ้นโซนนี้นะครับถึงค่อย buy อันนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดกันตอนกราฟมาถึงแล้วกันนะครับตอนนี้กราฟยังไม่ถึงเนาะแต่เราคาดการณ์ไว้ว่ามันยังลงได้อีกนิดนึง ก็ลงมาถึงหนึ่งเจ็ดแปดหก หนึ่งเจ็ดแปดเก้าโซนนี้นะครับนี่คือโซนที่เขา ไว้เคลียร์นะครับ ออเดอร์ buy นะครับเราก็จะเห็นว่ามีการ buy ขึ้นมานะครับ แล้วก็เคลียร์ แบบนี้ครับ เวลามี sell ลงมาปุ๊บเกิด order buy ปุ๊บนะครับเขาก็เคลียร์ order buy เห็นไหม แล้วก็มีคน buy มาอีก อันนี้เป็น เอ่อ ก็เรียกว่าลากไปกิน <laughs> ก็คือถ้าเราไปดู time frame ย่อยนะครับมันคือการลากขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเจ้าเคลียร์ order sell ที่รายย่อยมีแล้วก็เพิ่มเติม order buy ของตัวเองเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อถึงจุดสำคัญที่มีคนอ่า buy ตามแล้วเนี่ยเขาก็เทขายของไปเลยนะครับ จากคู่ order sell ของเขาเองนะฮะ อ่ะผมมองกราฟแบบนี้นะ ต่อไปเราไปดูที่ใน week กันนะครับ อ่ะ week ตอนนี้แนว week เนี่ยครับเอ่อเราจะเห็นว่ามันเป็นเอ่อ คอลงมาแบบนี้เนาะซึ่งบ่งบอก แรงขายนะครับ ที่ยังต่อเนื่องอยู่นะ คือกราฟดีดกลับขึ้นไปแล้วเพื่อ retest แนวนะครับ แล้วก็ลงมานะครับที่อ่าหนึ่งแปดเก้าศูนย์ที่ผมได้หมายมาครับ ทีนี้เป้าของเขาเนี่ยครับอย่างอย่างยังไม่ไปเลยไหนแล้วนะ ควรจะลงมาเพื่อ test แนวหนึ่งแปดสามเก้าโซนนี้ก่อนหนึ่งแปดสี่ศูนย์โซนนี้เนาะ เพราะมันเคยเป็น แนวต้านเก่านะครับ เอ่อแล้วมันจะต้องมาเป็นแนวรับใหม่ด้วยนะครับ ก็คือราคาเคยมีราคาขายตรงนี้เมื่อเคลียร์ราคาขายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมีแต่ราคาซื้อนะครับ มีแต่คำสั่งซื้อผมพูดผิดนะเมื่อมันโซนนี้ครับอ่าโซนนี้เห็นไหม ลงมา retest เกิดคำสั่งขายที่มากพอที่จะผลักกราฟให้ทะลุโซนนี้นะครับโซนนี้เคยมีคำสั่งซื้อที่ส่งกราฟขึ้นไปนะครับคำสั่งซื้อโดนเคลียร์หนึ่งรอบคำสั่งซื้อเคลียร์รอบที่สองนะครับ โอเคนะครับ ก็ เอ่อหลังจากที่เขา retest ลงมาแล้วเนี่ยพอดีเมื่อกี้ไปธุระมานิดนึงอ่ะมาใหม่นะครับ retest โซนนี้ก็คือเขาเคลียร์คำสั่ง คำสั่งอะไรครับ คำสั่ง buy ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันมีการ buy ขึ้นมาเพิ่มเติม order sell เพื่อผลักกราฟลงมานะครับ ฉะนั้นในโซนนี้คำสั่ง buy นี้หายไปหมดแล้วก็จับคู่แล้วนะครับจะเหลือแค่คำสั่ง sell ทีนี้เกิดเหตุการณ์ก็คือก็เติม order buy ขึ้นมานะครับก็คือจับคู่กับ order sell ที่เหลืออยู่โซนนี้นะครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับโซนนี้เกิด liquidity นะครับก็คือเคลียร์ทั้ง buy และ sell นะครับเพื่อให้เจ้าไปต่อนะครับก็เมื่อมาถึงโซนนี้นะครับที่มีคำสั่ง sell อยู่นะครับเราจะเห็นแท่ง imbalance นะครับก็คือมันไม่ได้พักตัวนานเลยนะครับแสดงว่ามันมีออเดอร์ที่สะสมมานะครับก็คือ เจ้าเปิด sell ตรงนี้คู่กับ order buy ของตัวเองแล้วก็ป้อน order buy ของตัวเองเพิ่มขึ้นมานะครับฉะนั้นมันจะมี order buy และ เอส แอล buy stop ของ ของตลาดเหลืออยู่นะครับเขาก็แค่เติม order sell จากคู่กับตรงนี้ไปนะครับก็เมื่อลากพ้นมาเนี่ยโซนนี้ก็จะเหลือออเดอร์อะไรครับ order buy นะครับเพราะว่ามันมีหลงเหลือแน่นอน order sell มันจะน้อยลงเพราะมันจะโดนคนที่ sell ก็จะโดนเป็น buy stop นะครับ เอส แอล ของเขาก็คือ buy stop นั่นเองนะครับฉะนั้น ตัวนี้ที่เหลือก็จะเป็น buy นะครับถ้าเขาลงมานะครับก็ยังดีได้อีกอ่ะต่อไปเราไปดู เอ่อ day นะครับ <coughs> day อย่างที่บอกครับก็คือแท่งเนี้ยที่ผมกลัวโซนนี้มัน มันเป็น liquidity นะครับฉะนั้นการลากขึ้นครั้งนี้อาจจะทุบลงมาอีกนะครับ เอ่อแต่เมื่อวานที่เราดูกันก็คือ สี่ เอช มันเป็น divergence นะ แล้วก็มี คิว เอ็ม ฉะนั้นอันนี้อาจจะในมุมมอง day นะครับมันไม่ใช่ คิว เอ็ม นะครับในมุมมอง day มันคือ breakout retest นะครับฉะนั้นอันนี้มันอาจจะดีกลับมาเป็นแดงได้ ในวันนี้แหละนะครับดูข่าวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แหละนะครับ ไปเดากันเอานะครับต่อไปผมไปสี่ชั่วโมงเลยนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยเมื่อวานที่เราดูว่ามันเป็น divergence เนาะเอ่อแล้วก็เป็น คิว เอ็ม นะครับตอนนี้มันรูปแบบมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแล้วนะครับมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมานะอ่าอย่างแรก เอ่อผมไม่ค่อย ไม่ค่อยไว้ใจแบบนี้นะครับเมื่อเขาลากไส้นะครับขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย เมื่อลงมารอบนี้จริงๆมันควรจะเด้งกลับมานะครับ แล้วก็ลงอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ไปแบบนี้อ่าในรูปแบบนี้มันยังพอขึ้นได้นะครับ ก็คือเราเรา ที พี โซนนี้ได้ แต่ถ้า แต่ถ้าในลักษณะนี้ครับ มันมันเหมือนมาเคลียร์ออเดอร์นะความความคิดผมนะเหมือนมาเคลียร์ออเดอร์โซนนี้ใครที่ sell โซนนี้เหมือนผมที่เข้าไม้ sell อยู่ตอนนี้ก็จะโดนเคลียร์ออเดอร์โซนนี้นะอืมแล้วก็จะลงต่อหรือเปล่าเนี่ยบอกยากมากนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะขึ้นอันไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องทิศทางนะครับว่ากราฟจะไปทางไหนได้บ้างอ่ะอันนี้ ถ้าให้สรุปก็คือ ผมยังมองว่า sell ได้ แต่ buy ก็ buy ได้สั้นๆนะครับยังยังไม่ confirm buy นะมอง sell ยังมอง sell อยู่นะครับ คือหน้าเล่นผมอะเมื่อวานมันเปลี่ยนเป็นหน้า buy เพราะเราเห็น คิว เอ็ม นะครับแล้วมีการเคลียร์ไปแล้ว แต่ตอนนี้เขาทำลงมาเป็น new low นะครับ ฉะนั้นไอ คิว เอ็ม เมื่อวานก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้อาจจะเป็นแค่สัญญาณหลอกนะครับเราบอกไม่ได้ ผมไม่กล้า confirm เพราะ indicator มันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะครับ มันไม่ได้การันตีว่ามันจะกลับตัวนะ มันแค่บอกว่าเออมันเริ่มมีคำสั่งเอ่อ sell น้อยลงนะ แต่ถ้าเราดูตรงนี้ก็คือเราจะเห็นว่าคำสั่ง sell ที่มันน้อยลงมันเริ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ histogram มันเริ่มเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมอ่ะดูจากยังไงได้บ้างอ่ะผมดูจากสมมติในกรณีที่เป็น divergence แบบสวยๆจริงๆ ก็คือโซนนี้อ่าก็คือกราฟเนี่ยยกตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ว่า histogram ลดลงแบบนี้ก็คือมีสามคลื่นเลยนะครับตามยอดเลยนะครับ ยอดที่หนึ่งยอดที่สองโอ้ทำไมมันเบี้ยวขนาดนี้อ่ะยอดที่สองแล้วก็ยอดที่สามนะครับ ส่วนยอดที่สี่เนี่ย มันคือ liquidity นะครับ ก็คือมาลากคนที่เล่นมาลากคนที่เล่น divergence ตรงนี้แหละ เพราะคนที่เล่น divergence ก็ส่วนใหญ่จะเข้าโซนนี้นะอันนี้ก็เลยโดนกวาดไปนะครับ แนวแนวนี้นะครับอ่ะโอเค เอ่อสำหรับ TikTok ไปคลิปมันมันอัดได้แค่นิดเดียวนะครับ ผมก็เลยต้องเอาไปฝากไว้ในบ้านหลังสีแดงด้วยนะครับ ก็เข้าไปกดเอ่อ subscribe กันด้วยนะ โอเค มาต่อกันนะครับสี่ชั่วโมง ในชั่วโมงเนี้ยทุกคนจะมอง buy แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเขียวมาสักขนาดนี้นะ ใครๆก็ต้อง buy นะครับผมเองก็ buy นะครับ buy อยู่ เพราะว่าไม้ sell ผมมา fix ไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนก็คือได้โซนนี้แหละนะครับเอ่อทีนี้ถ้าเราดูดีๆนะครับ มันกว้างมากโซนนี้นะครับ กว้างยังไงก็คือมันเป็นโซนที่เอาไว้เคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยกว้างมาก นี่ อ่า มันมีแท่งนี้เติมเต็มอยู่นิดนึงในมุมมองผมนะ ก็คือถ้าขึ้นมาโซนข้างบนนี้ครับ มันมีคำสั่ง sell นะครับ แต่พอลงมาข้างล่างนี้ครับ อันนี้คือคำสั่ง buy ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ sell มันมันไม่สามารถผลักให้ทะลุแนวนี้ได้นะครับเนี่ยวาดยากวาดเย็นเลยกันแต่ผมใช้แอปนี้เพราะว่ามันง่ายกว่า TradingView นะครับ มุมมองของผมมันมันมันกว้างแล้วก็ถนัดกว่าโอเค เอ่อไปดูหนึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้จะย่อยถึงชั่วโมงเลยนะครับ อ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับ เราต้องไปดูอดีตด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าเขาจะลงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็คือ เอ่อทวนอีกทีแล้วกันเนาะอ่าก็คือมันเกิดกรอบ sideway นะครับ แล้วเขาก็เอ่อก็เบรกลงมาแบบนี้ห้องหนึ่งก่อนนะครับ กลับขึ้นมา retest อีกรอบหนึ่งเนี่ยเราค่อยเข้าจังหวะนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับถ้าเขาจะเบรกนะเช่นเดียวกันนะครับ ในโซนในโซนที่เขาอยู่ณปัจจุบันนี้ครับมันเป็นโซนลังเลมาก่อนเนี่ยโซนนี้เลย ฉะนั้นจุดที่เขาจะย่อได้ก็คือเขาก็จะย่อไปถึงหกเก้าเนี่ยครับหกเก้าเจ็ดศูนย์อีกนะครับเจ็ดห้าไม่ไม่น่าถึงแล้วนะครับเพราะเจ็ดห้าเนี่ยเขาไปเล่นอยู่พักใหญ่ละถ้าเขาไม่ขึ้นต่อเนี่ยเขาไม่ควรจะไปถึงเจ็ดห้าแล้วนะครับเอ่อยกเว้นว่าไปเกี่ยวด้วยเจ็ดห้าแบบปลายไส้นะคือไปทิ้งปลายไส้ไว้นะครับอันนั้นอันนั้นไม่รู้นะครับไปเดากันเอาเองเอ่ออ่ะ โซนนี้ถ้าเราดูอดีตนะครับ อันนี้ผมย่อยมามากเลยนะหนึ่งชั่วโมงเนี่ย โซนนี้ครับที่เป็นยอดนี้ก็คือโซนหลอกแดกอ่ะ อันนี้เราต้องระวังเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะปัจจุบันแต่ว่าหลังจากที่เขาผ่านโซนหลอกแดกมาเนี่ยอยากไปดูโซนหลอกกินนะ โอเคนะครับ หลังจากทะลุลงมาแล้วเนี่ยครับก็จะ retest ทุกครั้งอ่าพอ retest แล้วก็ทุบทำ new low นะครับทุบทำ new low นะครับ นะทีนี้โซนณปัจจุบันนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ อ่าอันนี้ถึงทุบ new low ถึงทุบ new low นะครับ ส่วนอันนี้มันเป็นการเคลียร์ออเดอร์นะครับ แท่งของเจ้านะครับ อันนี้ ฉะนั้นอันนี้ก็ถึงทุบ new low อีกแล้วนะครับ ถึงทุบ low หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราดูกันอ่า new low เหมือนกันอ่าแสดงว่าโซน ห้าเก้าหกศูนย์เกิดอะไรขึ้นครับ ถึงทุบ new low อ่าฉะนั้นอันนี้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปดูผมตั้ง pending ไว้หรือเปล่า อ่า โอเคผมตั้ง pending ไว้แล้วลืมไป <laughs> ผมตั้งไว้โซนห้าเก้าพอดีเลยนะครับอ่าณปัจจุบันนะครับ ถ้าเราดูเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ผมยังไม่บอกนะ แต่ว่าอันเนี้ยถึง นะครับห้าเก้าเนี่ยอันเนี้ยย่อลงมานะครับ ถึงทุบ new low นะครับ อันนี้ไม่ถึงเนาะ ขึ้นลงขึ้นครับเป็นแบบนี้ ฉะนั้นอันนี้ค่อยๆขึ้นมา ลักษณะการค่อยๆขึ้นมาแบบนี้ครับ มันมีสองระยะ ก็คือมันจะลากไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเคลียร์ออเดอร์นี่แหละเติมออเดอร์ไปเพื่อเคลียร์ออเดอร์ sell กับ ลากมากิน คือลากคน buy เนี่ยแหละทุกคนจะ buy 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 มาแล้วก็ทุบอีกนะครับทีนี้ถ้าเขาถึงห้าเก้าหกสิบหกสิบหกสิบเขาก็จะทุบอีกนะครับ เป็นอะไรเป็น new low ถ้าใครเข้า buy ไว้ตัวนี้ก็ หกสิบก็ควรจะปิดครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็กันหน้าทุนเอา อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนแท่งนี้เดี๋ยวผมไม่เฉลยนะครับ มันเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับอ่ะ เราว่ากันเรื่อง ทิศทางนะครับ ผมแยกเป็นสองคลิปดีกว่าอ่ะมีคลิปที่สองคลิปที่สองนะครับ ก็ทิศทางของกราฟ สำหรับ วันที่สิบสี่วาเลนไทน์นี้นะครับ ถ้าเขาจะเกิด imbalance เขาจะไปขาไหนนะครับ imbalance ที่เป็นไปได้ก็คือขา buy เนาะ อ่าต่อให้ผมมอง sell แต่ imbalance ขา buy มันคือการรวบกินนะครับ อ่า ทีเนี้ย เอ่อมันจะเกิดแบบไหนนะครับ ก็คือ อาจจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ถึงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ลงมาแบบนี้ครับอ่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ อืม เป็นไปได้หมดนะครับ แต่ว่าอันนี้เดาไว้นะอ่าแนวทางที่หนึ่งที่เขาจะไปนะครับ ก็คือทิศทางก็คือก็ขึ้นมาหกสิบนะครับ เอาเงื่อนไขที่หนึ่งก่อนนะ ขึ้นมาหกสิบห้าเก้าหกสิบแล้วก็ ทุบลงมานะครับทำ new low นะครับ แล้วก็ขึ้นมา retest อีก นะครับ แต่รอบนี้อาจจะไม่ถึงห้าเก้าหกสิบแล้วอาจจะลงเลยนะครับ ลงไปถึงไหนนะครับ ก็ตามที่บอกเมื่อวานนะครับ ก็คือโซนนี้นะครับสามเก้า เอ่อ retest ลงมานะครับ โซนข้างล่างนี้แหละ อ่า นะครับ เดี๋ยวรู้กันนะครับ อันนี้เดาไว้นะครับแนวทางที่หนึ่งแนวทางที่สองนะครับ ขึ้นไปหาโซน เอ่อหกห้าหกเจ็ด อ่า นะครับ แล้วก็ลงมาเป็น sideway เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ข่าวแรงนะครับ ข่าวแรงๆทั้งนั้นนะครับ ข่าว ยู เจ ไม่เท่าไหร่เนี่ยข่าวเนี่ย ข่าวเนี่ยที่รออยู่นะครับสองทุ่มครึ่งเนี่ยห้าทุ่มเนี่ย ตีสองเนี่ยเดี๋ยวรู้กันนะครับอ่ะ Sideway อยู่ เป็น sideway ลงทำ low ต่ำลงเรื่อยๆ แล้วก็ลวดลงมาแบบนี้ อาจจะไม่ถึงหรอกนะ อาจจะถึงแค่นี้แหละนะ sideway แบบนี้นะครับในทางที่สองในทางที่สามก็คือ ลากขึ้นมาแบบเมื่อกี้ครับ แล้วก็ลากลงมาข้างล่างแถวโซนนี้แหละ แล้วก็เด้ง sideway อีก อ่า มันก็จะกลายเป็นว่าเคลียร์ออเดอร์ sell ฝั่งนี้ แล้วก็เคลียร์ออเดอร์ buy ฝั่งนี้ อ่ะโอเคนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เคลียร์ทั้ง buy แล้วก็เคลียร์ทั้ง sell นะครับ เพื่อเขาจะไปต่อได้อ่ะแนวทางที่สี่นะครับ แนวทางที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแท่งชั่วโมงนิดนึงนะครับ อาจจะต้องเล่นเป็น scalping แนวทางที่สี่นะครับ ก็คือ เรารอให้เขาเบรกแนวนี้นะครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ retest พอ retest ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาทำลายแนวรับไอแนวต้านนี้ได้นะครับ เราก็จะรอให้เขา retest อีกรอบหนึ่งอ่านี่เราจะเข้าโซนนี้แหละ เพื่อไป ที พี โซนพันหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งรอบแล้วก็มาหนึ่งแปดแปดศูนย์อีกหนึ่งรอบ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งแปดเก้าศูนย์อีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าถามว่าตัวนี้ก็จะพักตัวนานไหมผมมองว่าไม่นานนะ ถ้าเขาเก็บปลายไส้นี้ได้ก็คือน่าจะไปต่อมาถึงนี้เลยนะครับ อาจจะเก็บปลายไส้แบบนี้ก่อนนะครับ อืมไม่รู้เราเอานะครับ แล้วก็แนวทางที่ เอ่อ ที่สี่นะเมื่อกี้ที่ห้านะครับ ก็คือ divergence นี้มันได้ผลนะครับ มันมาพร้อมกับข่าวนะครับ ฉะนั้นมันจะเกิดแบบนี้นะครับอ่า divergence ยังไงก็อย่างนี้ อย่างนี้นะครับอ่า เอ่อ มันจะเกิดยังไงนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ อ่า ปุ๊บใช่ไหม ก็คือที่ผมตีลงใน story มันเป็นแบบนี้ อ่า ผมเข้าตรง retest ตรงนี้นะครับ อ่ะก็จะขึ้นนะครับ มานิดนึงนะครับ แล้วก็ลง เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขึ้นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ลงนะครับ แต่ว่าไม่ new low นะ ลงประมาณนี้ปุ๊บ รอ buy โซนนี้ครับ มันจะขึ้นมานี่เลยนะ <laughs> อ่า เดี๋ยวรู้กันนะครับ ก็คือเราจะ ที พี โซนนี้ได้หนึ่งรอบนะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะ ถ้ารูปแบบแบบนี้ผมจะไม่ ที พี ข้างล่างนี้ละ ผมจะมา ที พี ข้างบนละนะครับ เอส แอล ของเราก็จะสั้นนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามก็แล้วแต่แล้วกันนะฮะ ตั้ง risk ของตัวเองเอานะครับ นะครับ ก็จะเป็น imbalance ใหญ่ๆมาเลยนะครับ แบบ เขียว เขียวแท่งเขียวแปดเม็ดอย่างนี้ ก็เป็นได้ <laughs> ไม่รู้นะครับเดาเอาอ่ะให้ไว้ห้าแนวทางนะ แต่ว่าการมอง sell ตอนนี้ยังเป็นไปได้นะครับ ก็รอ new low อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า divergence แบบนี้ก็ไม่ได้การันตีว่าจะขึ้นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวรู้เลยนะครับ พยายามอย่า อย่าเข้าไปเรื่อยนะครับ ให้ดูออเดอร์ที่ชัวร์ๆดีกว่า เอาคิด risk reward ของตัวเองนะครับ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับทองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วยังไงฝากกดไลค์ทั้งสองคลิปที่ผมแบ่งนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์บอกนิดนึงว่ามันมีประโยชน์ไหมนะครับ คือถ้ามันมีการคอมเมนต์กันคลิปของผมก็ยังอยู่ในหน้าฟีดได้นะนะครับ คนอื่นก็จะได้ดูประโยชน์เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ ยังไงรบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ